มาเบิ่งไปเบิ่งมาก็อ่างเป็นหนองผู้เจ้า
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ข้อยมาเด็ดผัก อัน ยะตำมะฮุ่งกับตำข้าวปุ้นสองแน่ เฮา เขาพามาเด็ดผัก เอาผักขาวทองไปกินกับตำข้าวปุ้น คนเด็ดผัก มีแต่พวกงามๆ
มาเวมาพี่ได้น้อย
เฮามาลักโซนเขา ตำมะฮุ่งพี่น้อง ตำมะฮุ่งก่อนจั่งตำข้าวปุ้น ต้มหวานก็มี มื้อนี้เฮามาจอบอันแม่เฒ่า พาเด็กกะกินตำมะฮุ่งตำซุ่ม เอ้ยเนมเป็นผู้ตำสู่กิน
มันไว้ใกล้กับซื้อขี้เล็บมาทาเฮ้ยละ
อย่าเอาหน้ากูได้
เฮ้ยหน้าสิแขนค่ำ
อย่าเอาหน้ากูได้ อันครกนี่กับมะฮุ่งนี่มันต่างกันเถอะวะ
มะฮุ่งลายบ่
ตามตัวนี้ก็พอ
เต็มครกเลยเนาะ
แล้วก็ตักกระปุ้น
แซ่บเนาะ หอมหวน
บ่แซ่บบ่ว่ากันเด้อพี่น้อง
แซ่บอยู่แล้ว เบิ่งสีมันเป็นตาแซ่บ
สองกระโตกบ่สู้
โอ้ยยังกินน้ำบางแต่
ซิมซิม
แม่ค้ากับพี่เธอถ่ายหน้าจะยิ้มมาเลย
เสร็จแล้วคือตำบักหุ่ง ยังขนมจีน
ตำหลายขนาดหลายคนเนาะ
ตัดบ่ ลูกค้าค่ะ
ตำข้าวปุ้นต่อ ตำบักหุ่งแล้ว แล้วตำข้าวปุ้นต่อ เบิ่งเสียงบีบมะนาวกะนะ กลืนน้ำลายน้ำลายพี่
จอก
ผู้นั่งท่ากินตำบักหุ่ง มีหลายคนอยู่ มาจอบอันแม่เฒ่า แม่เฒ่าวิสบายนะมื้อนี้ ก็เลยหลายคน มากินตำบักหุ่งซุ่ม แล้วตำข้าวปุ้นเฮา ไปเทเซอร์กระโตกกระเต็นเนี่ย
ขี่ไปขี่มาตื่นตานี่
มันมีขาดอันหนึ่ง มันมีขาดอันนี้ค่ะ มีแบ่งอีก จักมันนะ
ตำข้าวปุ้นยั่วๆ เทปูนเดียวเลยกับตำบักหุ่ง ผักเฮาก็หลายๆ มื้อนี้ เฮ็ดสองกระโตกเพราะว่ามันหลายคน มาแล้วพี่น้องเอ้ย ลุยบาดนี้ สองกระโตกเน้นๆ มามาพี่น้องมากินนำเดียวเด้อ กินตำบักหุ่งลม กินตำบักหุ่งสามัคคี ผักกะหลายเนาะมื้อนี้
สุกก็เฮ็ดยั่วๆ นี่สุก
ต้มหวาน น้ำหวานมะอึ แซ่บบ่ เบิ่งสีมันก็ยังเป็นตาแซ่บ บังอีตา
ตะแคงเฮาน้องๆ
หายเสียมื้อนั้น
ตัวเอาลงหลายเอิ้นปู่เจ้าหายโกอยู่ โอ้โห เออ ก็จะเฮ้อนั่นเลย เจ้าหาย
ต้นหนึ่งเฮ้ย
ปู่ว่ะ มันก็จะได้เงินปู่
เฮ้ย
กินตำมะฮุ่งก็แซ่บหลายเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย มากินแกงหน่อไม้ แกงปลาเสื้อมะโบบ แล้วก็ต้มหวานต่ออีก
หมดนั่นเข้ากะ
ต้มอูบ
ต้มมะอูบเนาะ
แซ่บ ก็แซ่บแซ่บ
เข้าก็จนหมดหลายคนแฮง
แซ่บแซ่บ โอ้แหละ เว้ายาแล้วก็โหอีตา
ตอนนี้เพิ่นก็เริ่มอิ่มแล้วเนาะพี่น้อง อันผู้บางคนก็กินหวาน ผู้บางคนก็กินน้ำมาอิ่ม นั่งพาเดียวนั่งแอ่นเดียวแล้วบัดนี้
อันนี้อยู่เข้าไม่กินเม็ดมื้อสักอัน ขึ้นมาหาแต่โยมเพิ่นเถอะ หากินหาเพิ่นก็ไม่มี
กินน้ำก็มีแล้วได้บัดนี้อิ่มเพื่ออิ่มมันแล้ว นั่งลมเด
เขาพาอีก
กินหวานต่อก็มี
เดี๋ยวนี้เด้อเฮ้ย แม่พาเราเจ้าสุพรรณว่าแบบปีหน้าก็
เพื่อก็เฮาห่มมาละ
เราคลดอยู่หั่นว่ามีคลดแล้วมันอยู่บ่า
กินตำข้าวปุ้นตำมะฮุ่งแล้ว แล้วก็เนาะ มีผู้ซักยาอีก โอ้ เพิ่นย้านเข็ม
สเต็ปโปโล
ซักสเต็ปโปโลบ่ เจ็บ เจ็บ บัดนี้เก็บกวาดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก็ไปทางเพิ่นทางมันเลย สำหรับคลิปนี้ก็จบส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง คลิปมันกินซุ่มนะ หลายคน